ฮัลโหลครับผม สวัสดีครับผม ก็โลกปัจจุบันนี้นะครับผม มีทั้งโรคระบาด มีทั้งฉีดวัคซีนลดประชากรโลก มีทั้งสงครามย่อยภูมิภาคนะครับผม รัสเซีย ยูเครน อิสราเอลนะครับผม ผมเองก็เกิดมาโลกมันเกิดขึ้นมาแล้วนะครับผม เราอยู่ในกาลียุคนะครับผม สั้นๆมันจะมีเหตุการณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โลกมันเสื่อมลง จิตใจคนมันเสื่อมลงนะครับผม ผมเองก็ขอใช้ชีวิตธรรมดาชิวๆไปเรื่อยๆนะครับผม มีความสุขทุกวัน มีเงินซื้อข้าวกินเท่านี้ก็พอแล้วนะครับผม ไม่อะไรมากนะครับผม อุปกรณ์สื่อสารมีครบทุกอย่าง อินเทอร์เน็ต น้ำไฟบ้านมีครบทุกอย่างแล้วนะครับผม ก็เลยไม่มีอะไรมากมาย ครอบครัวก็ไม่มี ลูกเมียก็ไม่มี ผมก็เลยใช้ชีวิตธรรมดาชิวๆไปเลยนะครับผม ก็มีความสุข นั่งสมาธิภาวนาทุกวัน สวดมนต์ทุกวัน วันละ 20-40 นาที ครึ่งชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่งทุกวันนะครับผม สะสมไปเรื่อยๆนะผม ใช้ชีวิตให้มีความสุขทุกวัน กินอิ่มนอนหลับทำงานได้เท่านี้เองนะผม ผมเองก็เลยไม่ได้เครียดอะไรมากมายนะครับผม มีความสุขไปวันๆเท่านั้นเองนะครับผม ก็เกิดมาแล้วนะผม มันมีเกิดแก่เจ็บตาย มีความเสื่อมเป็นธรรมดานะครับผม ผมเองก็อายุเยอะขึ้นแล้วนะครับผม ก็ มันสังขารมันก็เสื่อมลงเสื่อมลงทุกวัน เราก็ใกล้ถึงความตายทุกวันนะครับผม ใช้ชีวิตให้มีความสุข มีพลังจิต สร้างพลังจิต ดูแลร่างกายแข็งแรง เพิ่มกำลังจิต เพิ่มกำลังใจ ไปทำในสิ่งที่เรารักเราชอบ จิบน้ำชา จิบกาแฟ จิบขนมทานข้าว ตากแอร์เล่นในห้างนะครับผม ออกกำลังกายเดิน 5 นาที 10 นาที 20 นาที ออกกำลังกาย คุยกับชาวบ้านชาวช่องนะครับผม ให้มีความสุขเท่านั้นเอง ง่ายๆนะผม ชีวิตเราไม่มีอะไรมันยากเลยนะครับผม ขอให้คุณมีความสุขในการใช้ชีวิตทุกวันทุกวัน อย่าไปเครียดกับเรื่องสิ่งที่ภายนอกที่มากระทบกับร่างกายและจิตใจคุณนะครับผม อยู่ตัวคนเดียวโสดชิลสันโดษนี้จะมีความสุขมากมายเลยนะครับผม อันนี้ก็ฝากไว้ให้คิดนะครับผม อยู่ในศีลธรรมคุณงามความดี ตั้งมั่นในความงามความดี เราจะแคล้วคลาดปลอดภัยกับทุกสิ่งทุกอย่าง เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนนะครับผม วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผม โอเคครับผม สวัสดีครับ